ช่วงวัยเยาวชนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของทุกคน แต่ไม่ใช่กับตัวน้อยในปาเลสไตน์ ภาพเยาวชนที่กำลังใช้ก้อนหินปาใส่รถถังที่มาบุกหมู่บ้านของเขา เป็นภาพที่สะเทือนใจไม่น้อย รู้หรือไม่ว่าน้องๆเหล่านี้ได้ถูกจับกุมและคุมขังโดยทหารอิสราเอล ถูกริดรอนอิสรภาพ ไม่มีบ้าน ไม่ได้เจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ และปราศจากซึ่งสิทธิเบื้องต้นของความเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พึงมี เยาวชนตัวน้อย บางคนถูกจับกุมกลางดึกในที่พัก ถูกปิดตาพาเข้าที่คุมขัง ต้องเผชิญกับความหวาดกลัว และถูกล่วงละเมิดทั้งกายและวาจา และการทำให้อับอาย การถูกข่มขู่ จากคำให้การของเยาวชนตัวน้อย เจ็ดร้อยหกสิบหก คน ที่เคยถูกอิสราเอลควบคุมตัว บันทึกโดย ดี ซี ไอ พี Defense for Children International ข้อเสนอในการพักรบจาก ห้า เป็น สี่ วัน ได้ยอมจำนนต่อประชาคมโลก และเสียงของประชาชนภายในประเทศ ในเงื่อนไขได้รวมถึงการปล่อยตัวเยาวชนตัวน้อยที่อยู่ในคุก ไอ ดี เอฟ เหล่านี้ด้วย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อิสราเอลและฮามาสได้มีการบรรจุข้อตกลงพักรบจาก ห้า เป็น สี่ วัน โดยก่อนหน้านี้ อิสราเอลได้มีการถล่มฉนวนกาซาทุกวันเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด วันติดต่อกัน ได้มีการทำให้พลเรือนสิ้นชีพ ซึ่งเป็นพลเรือนชาวปาเลสไตน์ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน และข้อเสนอในการพักรบวันนั้นได้ประกอบด้วยการหยุดปฏิบัติทางการทหารชั่วคราว การเพิ่มความช่วยเหลือในฉนวนกาซาที่ถูกปิดล้อมโดยอิสราเอล การปล่อยตัวพลเรือนหญิงและชายรวมถึงเยาวชนตัวน้อย ห้าสิบ คนที่ได้ถูกรับไว้เป็นตัวประกัน และการปล่อยตัวผู้หญิงและเยาวชนตัวน้อยชาวปาเลสไตน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่ถูกคุมขังในเรือนจำของอิสราเอล ในทุกๆปีจะมีเยาวชนตัวน้อยชาวปาเลสไตน์เหล่านี้ที่อาศัยอยู่ในเขตเวสต์แบงก์ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของอิสราเอลเลยแม้แต่น้อย แต่เด็กเหล่านี้ได้ถูกควบคุมตัวถึงปีละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คน โดยไม่สามารถระบุข้อกล่าวหาได้ และปราศจากการพิจารณาคดี น้องๆเหล่านั้นถูกคุมขังและทรมานอย่างแสนสาหัส ไม่มีแม้แต่ตัวแทนที่เป็นทนายที่จะให้ความยุติธรรมกับเขาได้ ถูกทำร้ายทั้งร่างกายจิตใจอย่างไร้ความปราณี ทั้งๆที่อิสราเอลได้เคยให้สัตยาบันสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิของเยาวชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งกำหนดว่าการริดรอนสิทธิเสรีภาพของเยาวชนควรเป็นวิธีสุดท้ายเท่านั้น เยาวชนตัวน้อยจะต้องไม่ถูกกักขังโดยมิชอบด้วยกฎหมาย หรือทำตามอำเภอใจ และต้องไม่ถูกกระทำทรมาน และต้องไม่ถูกปฏิบัติ หรือถูกลงโทษที่โหดร้าย ไร้มนุษยธรรม หรือย่ำยีศักดิ์ศรี แม้ว่ายูนิเซฟจะมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง และเรียกร้องให้ยุติการจับกุมในเวลากลางคืน รวมถึงการปฏิบัติที่โหดเหี้ยม โหดร้าย และการทรมานต่อเยาวชนปาเลสไตน์ในการคุมขังของทหาร ไอ ดี เอฟ ผลก็คือไม่มีการดำเนินการใดๆต่อคำเรียกร้องนี้เลย ที่ผ่านมามีแต่คำถามถึงตัวประกันที่ฮามาสดูแล ไม่มีใครรู้เลยว่าเยาวชนตัวน้อยชาวปาเลสไตน์ต้องเผชิญกับความโหดร้ายของอิสราเอลกว่า หก ทศวรรษ และนี่คือเหตุผลที่ชาวปาเลสไตน์ต้องออกมาต่อสู้เพื่อลูกหลานของเขาต่อลัทธิไซออนิสต์ถามว่าถ้าวันหนึ่งอิสราเอลไซออนิสต์มายึดบ้านของใครสักคนทำร้ายตัวเล็กๆของเรา เวทีนิวส์เชื่อว่าทุกคนต้องรู้สึกไม่ต่างอะไรกับชาวปาเลสไตน์เช่นกัน นี่คือความจริง และติดตามความจริงได้ทุกวันที่นี่ เวทีนิวส์ครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามเวทีนิวส์ในทุกแพลตฟอร์ม เพื่อไม่พลาดข่าวสารความจริงจากเราเวทีนิวส์ครับ